สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับพอดีมีเพื่อนๆเราในคอร์สนะครับถามมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับสอนทำเว็บไซต์ที่เป็นแบบ Real Estate นะก็จะมีค้นหาได้มีอะไรได้หมดเลยนะครับก็มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าในกรณีที่ ในส่วนนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการเนี่ยเราจะสามารถเอาออกได้ยังไงนะครับก็อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นธีมที่ใช้งานง่ายนะครับก็อย่างแรกนะครับให้เราทำการล็อกอินเป็นแอดมินก่อนเนาะจากนั้นนะครับไปที่ในส่วนของตัว Theme Option นะครับแบบนี้ แล้วก็ไปดูในส่วนของตัว Footer นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ก็เข้ามาในส่วนของ Theme Option แล้วนะครับแบบนี้เนาะก็ให้มาดูตรงฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายนะแล้วก็เลื่อนมานะครับในส่วนของตัว Footer นะครับแบบนี้เนาะ เนี่ยนะครับพอเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวการจัดการ Footer นะครับหมดเลยเนาะว่าเราต้องการแบ่งเป็นแบบไหนนะครับ Footer เป็นยังไงนะครับเป็นโลโก้เป็น Property ใส่อะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเพื่อความชัวร์เนาะในกรณีในส่วนของตัว ของโซเชียลมีเดียนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการใส่เข้าไปนะครับ เลื่อนมาก่อนอัดวิดีโอด้วยมันจะช้านะครับเนี่ยพวกนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการใส่เข้าไปนะครับเราก็สามารถเอาออกได้เนาะแค่เอาตัวนี้ออกเองนะครับนี่กดลบไปนะครับแล้วกด Save Change นะถ้าสมมติว่าในกรณีต้องการใส่นะครับก็เอาเป็นเพจก็ได้นะครับหรือว่าเป็น ยู อาร์ แอล ของเรามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ของ Facebook เนี่ยเขาก็จะ ดึงมาให้แล้วนะครับนี่แบบนี้ แป๊บหนึ่งนะอ่ะเห็นไหมครับก็ในส่วนของตัวพวก Facebook หรือว่าไอคอนโซเชียลมีเดียพวกนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับทำเว็บแบบนี้นะครับก็จะเป็นเว็บขายบ้านนะครับที่ผมทำสอนอยู่นะครับก็สามารถดูได้ทั้งในส่วนของตัว Skill Lane เองนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวมาที่เว็บนี้ก็ได้นะครับ โอ เค ดี ดอท คอม นะครับอันนี้ก็คือซื้อตรงกับผมเลยเนาะแล้วก็ไปที่คอร์สสอนทำเว็บไซต์นะครับแบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับก็จะมีคอร์สให้เลือกมากมายเลยนะครับนี่ก็จะเป็นคอร์สนี้นะครับสอนทำเว็บบ้านและที่ดินนะครับตัวนี้นะครับเราจะเรียนเป็นออนไลน์กันนะครับเข้าได้ตลอดเนาะไม่จำกัดเวลานะครับหรือว่าใครต้องการดูคอร์สอื่นก็สามารถมาซื้อหรือว่าสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วขอบคุณสำหรับคำถามนะครับแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปบ๊ายบาย <laughs>